สวัสดีครับวันนี้มีทัศนคติของชาวจีนและเวียดนาม โก้เมืองเพชรควายไทยสิบแปดล้านดังไกลถึงจีนและเวียดนาม กำลังเป็นกระแสสำหรับเจ้าโก้เมืองเพชรควายเผือกไทยตัวใหญ่ที่สุดในโลก มูลค่าสิบแปดล้านบาทจากฟาร์มวนาสุวรรณฟาร์ม เดินเข้าทำเนียบรัฐบาลพบนายกรัฐมนตรีเพื่อขอให้ช่วยผลักดันส่งเสริมควายไทยให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ ซึ่งนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินก็รับปากพร้อมเตรียมนำเจ้าโก้เมืองเพชรเดินทางไปรถโชว์ที่ประเทศจีน โดยเจ้าโก้เมืองเพชรเป็นควายเพศผู้มีอายุเพียงสี่ปีสิบเอ็ดเดือน น้ำหนัก หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรและยังสามารถโตได้อีกถึง หนึ่งพันแปดร้อย กิโลกรัมโดยอายุเฉลี่ยของควายจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปี สำหรับผลงานของเจ้าโก้เมืองเพชรเคยแสดงละครมนต์รักลูกทุ่ง รับบทเป็นไอ้ฉ่ำควายคู่ใจไอ้ขาวพระเอกของเรื่อง และรางวัลการประกวดมากมายทั่วประเทศเทศกาลสงกรานต์นี้เจ้าโก้เมืองเพชรก็จะไปร่วมด้วยที่ถนนข้าวสาร กระแสควายไทยสวยงามได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยเฉพาะประเทศจีนและประเทศเวียดนามจึงคิดว่าน่าจะผลักดันให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์เหมือนกับปลาคาร์ฟญี่ปุ่นได้ จากข่าวนี้ก็มีชาวจีนและชาวเวียดนามได้แสดงทัศนคติและความคิดเห็นหลากหลาย เช่นควายไทยรูปร่างใหญ่โตสวยงามถ้านำเข้ามาเลี้ยงรับรองมีอนาคตแน่นอน จากเพจข่าวจีนและเวียดนามก็มีชาวจีนและชาวเวียดนามได้เข้ามาแสดงทัศนคติหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวจีนท่านแรกครับ เกิดมาก็เพิ่งจะเคยเห็นควายที่มีรูปร่างใหญ่โตสวยงามขนาดนี้ ราคาตัวละสิบแปดล้านบาทก็ประมาณเกือบสามล้านหกแสนหยวนถ้านำสายพันธุ์เข้ามาเลี้ยงคิดว่าน่าจะสร้างมูลค่าเพิ่มได้มีอนาคตแน่นอน ท่านต่อไปครับ เลี้ยงสวยงามก็ได้หรือบริโภคก็ดีเพราะนอกจากจะเป็นสายพันธุ์ที่สวยงามแล้วยังให้เนื้อมากกว่าสายพันธุ์ท้องถิ่นในจีนอีกด้วย ถ้ารัฐบาลอนุญาตให้นำเข้าคิดว่าน่าจะลองเลี้ยงเหมือนกัน ท่านต่อไปครับ คิดว่าควายไทยน่าจะตัวใหญ่กว่าจามรีนะ ดูมันสูงใหญ่กล้ามเนื้อเป็นมัดๆแถมยังไม่ก้าวร้าวอีกด้วย ถ้าได้มาเลี้ยงสักฝูงน่าจะดีแต่คงจะเลี้ยงเพื่อความสวยงามมากกว่ามันคงน่ารักและเชื่องมาก ท่านต่อไปครับ เป็นห่วงเรื่องสภาพอากาศอย่างเดียวถ้าจะนำเข้ามาเลี้ยงเพราะอากาศที่ประเทศจีนหนาวส่วนอากาศที่ประเทศไทยร้อนแต่ถ้านำเข้ามาพัฒนาสายพันธุ์ให้เหมาะสมกับสภาพอากาศที่จีนก็จะดีมากน่าสนใจมากควายไทย จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า คิดว่าสภาพอากาศทางตอนใต้ของจีนน่าจะใกล้เคียงกับประเทศไทย ไม่น่าจะมีปัญหาถ้าจะนำเข้ามาเลี้ยงเพราะควายเป็นสัตว์ที่ชอบอากาศเย็นสบายอยู่แล้ว แนะนำใครที่มีเงินทุนลองนำเข้ามาเลี้ยงนะ ท่านต่อไปครับ เดี๋ยวนี้ผลิตภัณฑ์ที่มาจากควายไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องสำอางและเสื้อผ้าก็นิยมกันแพร่หลาย หรือจะเลี้ยงเพื่อความสวยงามประดับบารมีเหมือนกับเกษตรกรไทยก็ได้ สนับสนุนนะถ้าจะนำเข้ามาเลี้ยง ท่านต่อไปครับ อย่างนี้เขาเรียกพญาแห่งควายตัวสูงใหญ่โตกล้ามเป็นมัด จะเลี้ยงเพื่อบริโภคเนื้อก็เยอะหรือจะเลี้ยงเพื่อความสวยงามก็ได้ ควรนำเข้ามาเลี้ยงแทนสายพันธุ์ดั้งเดิมหรือจะทดลองผสมข้ามสายพันธุ์ก็ได้ ท่านต่อไปครับ หน้าตามันดูซื่อๆน่ารักนะเหมือนจะถูกชะตากับเจ้าตัวนี้ ราคาสิบแปดล้านบาทหรือเกือบประมาณสามล้านหกแสนหยวน สำหรับคนรักและชอบมันไม่แพงหรอกนะถ้าฉันรวยฉันก็จะซื้อเพราะเป็นความชอบส่วนตัว ท่านต่อไปครับ ตัวมันใหญ่พอกับวัวสายพันธุ์บามันแต่ดูเนื้อน่าจะมากกว่าบามัน ไม่รู้ว่าเกษตรกรไทยเลี้ยงเพื่อความสวยงามอย่างเดียวหรือบริโภคเนื้อด้วย รัฐบาลจีนน่าจะส่งเสริมให้เกษตรกรจีนเลี้ยงนะ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า เห็นด้วยถ้ารัฐบาลจีนจะสนับสนุนนำควายสายพันธุ์ไทยเข้ามาให้เกษตรกรจีนเลี้ยง คิดว่าตลาดน่าจะไปได้ทั้งสองทางสวยงามและบริโภค อีกทั้งยังเป็นสายพันธุ์เอเชียมันน่าจะเลี้ยงง่ายกว่าวัวบามัน ท่านต่อไปครับ ไม่ทราบว่าคนไทยบริโภคเนื้อควายกันไหมแต่ที่ประเทศจีนยังมีการบริโภคอยู่นะ คิดว่าถ้านำเข้ามาเลี้ยงเพื่อการบริโภคมันจะมีตลาดรองรับแน่นอน ใครเริ่มก่อนรวยก่อนถ้ารัฐบาลสนับสนุนฉันก็พร้อม ท่านต่อไปครับ คิดว่าถ้าได้ควายยักษ์ตัวนี้มาเลี้ยงไว้ที่บ้านคงจะเท่น่าดู เกิดมาก็เพิ่งจะเคยเห็นควายที่มีรูปร่างใหญ่โตขนาดนี้ แนะนำเกษตรกรจีนนำควายไทยสายพันธุ์นี้เข้ามาเลี้ยงนะเอาเข้ามาขยายพันธุ์ในจีนให้เยอะๆท่านต่อไปครับ ในมณฑลที่ฉันอยู่ก็นิยมเลี้ยงควายเพื่อบริโภคเหมือนกันแต่ไม่มีสายพันธุ์ที่มีรูปร่างใหญ่โตขนาดนี้ ถ้าได้สายพันธุ์นี้เข้ามาผสมสายพันธุ์ท้องถิ่นน่าจะดี แนะนำเกษตรกรที่เลี้ยงควายต้องนำสายพันธุ์นี้เข้ามาเลี้ยง ท่านต่อไปครับ มันคือราชาแห่งท้องทุ่งไม่คิดว่าควายสายพันธุ์ไทยมันจะตัวใหญ่ขนาดนี้ อยากรู้ว่ามันคือสายพันธุ์ดั้งเดิมของประเทศไทยหรือสายพันธุ์ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาทีหลัง เห็นแล้วชอบอยากได้มาเลี้ยงมาก จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า คิดว่าน่าจะเป็นการพัฒนาสายพันธุ์โดยเอาสายพันธุ์ดั้งเดิมเป็นหลัก ควรนำเข้ามาเลี้ยงและทดลองผสมกับสายพันธุ์ดั้งเดิมในจีน อาจจะได้ควายสายพันธุ์ที่มีรูปร่างใหญ่โตเหมือนกับสายพันธุ์ไทยและถูกกับสภาพอากาศสิ่งแวดล้อม ทัศนคติของชาวเวียดนามท่านแรกครับ ที่เวียดนามเขตชนบทก็มีเยอะเหมือนกันควายเผือกแบบนี้ แต่ตัวเล็กนิดเดียวไม่คิดว่าควายสายพันธุ์ไทยจะตัวใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้ น่าจะนำเข้ามาเลี้ยงเวียดนามนะหนึ่งตัวคงได้เนื้อบริโภคเยอะมาก ท่านต่อไปครับ มันเป็นควายที่สวยงามมากรูปร่างใหญ่โตสมส่วนเหมาะนำมาเป็นพ่อพันธุ์ผสมกับควายท้องถิ่น จะเลี้ยงสวยงามก็ได้หรือจะเลี้ยงเพื่อบริโภคก็ดีมีเนื้อเยอะ สนับสนุนถ้าเกษตรกรจะนำเข้ามาเลี้ยง ท่านต่อไปครับ อยากเลี้ยงเพื่อความสวยงามแต่ตลาดควายสวยงามในเวียดนามยังน้อยเกินไป ไม่เหมือนในประเทศไทยที่กำลังได้รับความนิยม แต่ถ้ารัฐบาลสนับสนุนตลาดควายสวยงามในเวียดนามก็อาจจะมีอนาคตก็ได้ ท่านต่อไปครับ ใหญ่โตสวยงามถ้าประเทศเวียดนามมีควายสายพันธุ์แบบนี้ คงจะพัฒนาต่อยอดให้เป็นควายสวยงามและควายเนื้อเหมือนกับประเทศไทย แนะนำเกษตรกรเวียดนามลองนำเข้ามาทดลองเลี้ยงนะ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ภูมิประเทศและสภาพอากาศเวียดนามกับประเทศไทยใกล้เคียงกันน่าจะเลี้ยงได้ไม่ยาก ขึ้นอยู่กับรัฐบาลจะสนับสนุนหรือไม่ ฉันก็อยากลองเลี้ยงคิดว่าน่าจะเลี้ยงง่ายกว่าวัวสายพันธุ์บามัน ท่านต่อไปครับ ไม่น่าจะยากถ้าจะเลี้ยงควายสักตัวให้มันมีคุณลักษณะแบบนี้ แนะนำเกษตรกรเวียดนามนำเข้ามาเลี้ยงพอโตแล้วก็ส่งขายคืนให้เกษตรกรไทย สิบแปดล้านบาทเกือบ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านดงมูลค่ามหาศาล ท่านต่อไปครับ นี่คือทางเลือกของเกษตรกรเวียดนาม หญ้าที่เป็นอาหารหลักของควายตามธรรมชาติในเวียดนามก็มีมากมาย แถมอากาศที่เวียดนามก็เย็นสบายถ้านำเข้ามาเลี้ยงน่าจะทำให้ควายมีคุณภาพมากกว่าที่ไทย ท่านต่อไปครับ ลองนำเข้าเฉพาะพ่อพันธุ์เอามาผสมกับควายสายพันธุ์ท้องถิ่นก่อนก็ได้ หรือไม่ก็ซื้อเฉพาะน้ำเชื้อมาผสมถ้ายังมีทุนไม่พอ คิดว่าควายสายพันธุ์ไทยน่าจะเลี้ยงในเวียดนามได้ไม่ยาก ท่านต่อไปครับ นึกภาพถ้าควายสายพันธุ์นี้ถูกนำเข้ามาเลี้ยงในเวียดนาม อุบัติเหตุรถยนต์ชนควายบนท้องถนนควายคงไม่ตายแต่จะเป็นคนมากกว่าที่ตาย เพราะดูจากขนาดตัวและน้ำหนักแล้วรถยนต์คงยุบไปทั้งคัน จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า เกษตรกรที่เลี้ยงสัตว์ในเวียดนามโดยเฉพาะวัวควายแพะแกะ ยังไร้จิตสำนึกชอบปล่อยสัตว์เลี้ยงตัวเองเดินตามท้องถนน ถ้าใครเคยไปต่างจังหวัดของประเทศไทยจะไม่ค่อยเห็นสัตว์เลี้ยงพวกนี้เดินอยู่ตามท้องถนน นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวจีนและชาวเวียดนาม ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งประเทศครับ